รถยนต์ติดสะสมยาวหลายกิโลเมตรบนถนนหลวง 331 จากการเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกชนกัน 3 คันรวด บริเวณจุดยูเทิร์นบ้านอ่าวช้างไล่ ตำบลแปลงยาว ท่ามกลางฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแปลงยาว นำกำลังตำรวจเร่งตรวจสอบ เคลียร์รถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ ชนท้ายรถ 10 ล้อ ตกลงเกาะกลาง จากรถบรรทุกแท่งปูนทำแท่งปูนหล่นเกลื่อนถนน กู้ภัยงัดผู้บาดเจ็บบนรถพ่วง 18 ล้อ ส่งโรงพยาบาลแปลงยาว พันตำรวจเอกปรีชา นิสัยสม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแปลงยาว ร้อยตำรวจโทธนัง วรรณสิริ รองสารวัตรสอบสวน ร้อยเวร พร้อมตำรวจสายตรวจจราจร ตำรวจสายตรวจรถยนต์ 20 ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมเร่งระบายรถยนต์ที่ติดสะสมยาวหลายกิโลเมตร นานเกือบ 1 ชั่วโมง ท่ามกลางฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ในช่วงเช้าตรู่บนถนนหลวง 331 อำเภอแปลงยาว มุ่งหน้าอำเภอสัตหีบ จุดที่เกิดเหตุเป็นช่วงบริเวณเลยทางแยกเข้านิคมอุตสาหกรรม เกตเวย์ หมู่ที่ 8 บ้านอ่าวช้างไล่ ตำบลแปลงยาว อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา และเมื่อเวลา 10:30 น.พันตำรวจเอกปรีชา นิสัยสม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแปลงยาว ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน 3 คันรวด ทำให้รถติดยาว จึงประสานตำรวจสายตรวจจราจร ตำรวจสายตรวจรถยนต์ 20 ลงพื้นที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ สภาพด้านหน้าพังยับ จอดขวางถนนห่างออกไปประมาณ 20 เมตร พบรถบรรทุก 10 ล้อ ถลายลื่นตกลงเกาะกลาง และห่างออกไปประมาณ 80 เมตร พบรถบรรทุก 6 ล้อ จอดริมถนน ตามถนนพบแท่งหินคล้ายฝาท่อรางระบายน้ำตกเกลื่อน ส่วนอาสาสมัครกู้ภัยพนมจุดแปลงยาว ได้งัดประตูหน้ารถพ่วง 18 ล้อ นำคนเจ็บออกส่งรักษาต่อโรงพยาบาลแปลงยาว ในอาการแน่นหน้าอก แขนขวา ไหล่ขวา แผลถลอกปวด ผู้สื่อข่าวพยายามขับรถเลาะไหล่ทางซ้าย เพื่อทำหน้าที่ใช้เวลากว่า 15 นาที ด้วยรถยนต์ติดสะสมยาว บวกกับฝนที่ตกกระหน่ำ ผู้ใช้รถที่พอเห็นสัญญาณไฟ รถผู้สื่อข่าว และรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามหลบหลีกทางให้ ในที่เกิดเหตุได้พบเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.แปลงยาว เจ้าหน้าที่ป้องกัน เทศบาลตำบลทุ่งสะเดา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 อาสาสมัครกู้ภัยพนม จุดแปลงยาว กำลังให้การช่วยเหลือคนขับรถบรรทุกน้ำมันที่ตกลงเกาะกลางและพยายามโบกรถที่ติดสะสม ได้สอบถามคนขับรถพ่วง 18 ล้อ ในอาการมึนงงบอกว่าตนเองขับรถที่บรรทุกสินค้าในตู้คอนเทนเนอร์ วิ่งมาจากปราจีนบุรีกำลังไปส่งที่จังหวัดชลบุรี พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุจู่ๆรถน้ำมันเบรก เหตุจากมีแท่นหินตกเกลื่อนถนน ตนเองเบรกแล้วแต่เอาไม่อยู่ ด้วยถนนที่ลื่นเพราะฝนตกหนัก ขณะที่นายพิพัฒน์ สารลักษณ์ คนขับรถบรรทุกน้ำมันได้เล่าว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุมีฝนตกตลอดระยะทาง ตนเองไปส่งน้ำมันกำลังตีรถกลับบริษัท พอมาถึงที่เกิดเหตุมีรถบรรทุกทำแท่นหินตกหล่นเกลื่อน ตนเองพยายามหักหลบ แต่ก็เกิดมีพ่วง 18 ล้อ ชนท้ายเต็มแรงจนรถตกลงเกาะกลาง ทางด้านผู้ใหญ่อเนก พรหมเจริญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านอ่าวช้างไล่ก็ร่วมให้การช่วยเหลือ ด้วยจังหวะออกมากับลูกบ้านพบเห็นพอดี ก็เล่าตรงกันกับคนขับรถบรรทุกว่าสาเหตุจากฝนที่ตกหนักจนทำให้ถนนลื่น และด้วยรถบรรทุกแท่นหินวิ่งออกมาจากทางแยกเข้านิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ ช่วงวัดอ่าวช้างไล่ เกิดพลาดแท่นหินที่เป็นฝาครอบท่อรางระบายน้ำที่กำลังจะนำไปส่งที่ท่าข้ามอำเภอบางปะกง เกิดหล่นลงถนน จนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ล่าสุดสามารถเคลียร์พื้นที่พร้อมเปิดการจราจรได้ตามปกติ ส่วนทางกฎหมายพนักงานสอบสวนให้ประกันมาคุยดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป สราวุธบุญสร้าง ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน